รายการโหนกระแสวันนี้ครับเป็นการพูดคุยกันกรณีดราม่าเดือดในโลกออนไลน์เมื่อโค้ชกล้ามโตหรือว่าโค้ชโป้กับการก่อเหตุตบเด็ก9 ขวบที่สระว่ายน้ำแห่งหนึ่งเหตุเพราะว่าโค้ชเนี่ยโมโหเด็กที่เดินไปเหยียบฟินดำน้ำหรือว่าตีนกบของโค้ชเด็กจนเสียหายโดยในรายการวันนี้นะครับมีคุณโรสแม่ของเด็ก9 ขวบและก็คุณกั้งลูกค้าอีกคนที่เคยมีปัญหากับโค้ชโป้ด้วยมาร้องขอความเป็นธรรมมาพร้อมกับทนายพัฒน์ทนายความคนกลางส่วนคู่กรณีอย่างโค้ชโป้ก็เดินทางมาเผชิญหน้าในรายการด้วยแต่แยกห้องคุยคนละชั้นเพื่อลดการปะทะ เรื่องราวเรื่องนี้ครับมันเริ่มต้นจากฝั่งผู้เสียหายคุณโรสแม่ของเด็ก9 ขวบเล่าลำดับเหตุการณ์ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยลูกชาย9 ขวบกับหลาน10 ขวบไปรอเรียนว่ายน้ำที่สระระหว่างรอเวลาก็เดินเล่นเตะโฟมว่ายน้ำที่เป็นของโรงเรียนเนี่ยเล่นกันตามประสาเด็กจังหวะนั้นลูกชายเดินผ่านจุดที่โค้ชวางอุปกรณ์ไว้แล้วไปสะดุดโดนฟินหรือตีนกบของโค้ชซึ่งจากการสอบถามลูกชายเด็กยืนยันหนักแน่นว่าแค่เดินสะดุดเฉียวๆนิดเดียวไม่ได้เดินไปเหยียบเต็มเท้าแต่ทางฝั่งโค้ชกลับพุ่งเข้ามาด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายรุนแรงทำนองว่าเด็กคนนี้มาเหยียบของเขาทำไมจากนั้นคุณแม่เล่าต่อนะครับว่าโค้ชเนี่ยได้ลงมือตบเข้าที่หูของลูกชายจนเซถอยหลังแล้วก็หันไปตบหลานชายอีกคนหนึ่งด้วยเด็กๆเนี่ยตกใจมากรีบยกมือไหว้ขอโทษซ้ำๆแต่โค้ชก็ยังตะโกนไล่ไปให้พ้นหน้าจากนั้นภาพวงจรปิดจับภาพได้ว่าเด็กเดินหนีออกไปแล้วแต่โค้ชเดินตามเด็กออกไปแล้วไปรวบแขนเด็กทั้งสองคนลากตัวกลับมาที่ล็อบบี้เพื่อตามหาผู้ปกครองโดยพยานระบุว่าโค้ชตะโกนเสียงดังถามหาพ่อแม่ของเด็กและขู่ว่าเดี๋ยวจะตบหน้าเนี่ยโชว์พ่อแม่เลยจนครูสอนว่ายน้ำอีกคนต้องเข้ามาห้ามและถามไถ่เหตุการณ์และเมื่อพ่อของน้องเด็ก10 ขวบมาถึงและทราบเรื่องก็พยายามเจรจาบอกว่าถ้าของเสียหายจริงยินดีชดใช้ให้ 3-4 หมื่นบาทก็จ่ายได้แต่โค้ชไม่มีสิทธิ์มาตีลูกคนอื่นแบบนี้แต่โค้ชโป้กลับตอบกลับด้วยท่าทีท้าทายยอมรับหน้าตาเฉยว่าตีเด็กจริงแล้วจะทำไมจะให้ขอโทษหรอก่อนจะตัดบทว่าถ้าจะแจ้งความก็เชิญเพราะเสียเวลาทำมาหากินแล้วเดินหนีไป ทางด้านพี่หนุ่มกรรชัยครับได้มีการสอบถามโค้ชโป้คู่กรณีที่แยกห้องอยู่อีกชั้นหนึ่งโค้ชโป้ยอมรับสารภาพกลางรายการว่าตนตีเด็กจริงสาเหตุเพราะว่าเด็กเนี่ยเดินมาเหยียบฟินของตนที่วางอยู่ซึ่งตนได้ยินเสียงดังแกลกแสดงว่าของมันเสียหายจึงเกิดบันดาลโทสะขาดสติยอมรับว่าโกรธมากจึงเข้าไปลงไม้ลงมือแต่ก็แย้งในรายละเอียดว่าตนตบโดนแค่คนแรกส่วนเด็กคนที่สองเนี่ยหลบได้จึงไม่โดนและปฏิเสธว่าไม่ได้พูดประโยคที่ว่าจะตบโชว์พ่อแม่แต่แค่ต้องการพาเด็กไปแจ้งผู้ปกครองให้ทราบเรื่องของเสียหายเท่านั้นส่วนประเด็นที่ลากแขนเด็กโค้ชโป้อ้างว่าด้วยความที่เป็นคนมือใหญ่และแรงเยอะอาจจะเผลอบีบแรงไปโดยไม่รู้ตัวทำให้เด็กเจ็บและหวาดกลัว จุดที่สำคัญที่สุดของรายการในวันนี้คือการที่พี่หนุ่มกรรชัยพยายามซักไซ้ถึงลักษณะการลงมือทำร้ายว่าโค้ชเนี่ยอ้างว่าตบแค่เฉียดหรือเบาๆนั้นเป็นอย่างไรกันแน่โดยพี่หนุ่มกรรชัยครับก็มีการให้โค้ชโป้สาธิตวิธีการตบให้ดูโดยบอกให้โค้ชเนี่ยลองทำท่าทางกับร่างกายของตนได้เลยจะได้รู้ว่าหนักเบาแค่ไหนซึ่งโค้ชโป้พยายามอธิบายว่าลักษณะคล้ายๆการเบิร์ดกะโหลกโดยใช้ฝ่ามือตบเสยขึ้นไปบริเวณขมับหรือท้ายทอยและยืนยันว่าการตบแบบนี้ไม่ได้เจ็บมากเพราะไม่ได้ลงน้ำหนักกดลงไปตรงๆพี่หนุ่มกรรชัยจึงแย้งกลับไปทันทีว่าแม้โค้ชจะมองว่ามันเบาหรือเป็นการตบถากๆแต่ด้วยสรีระของโค้ชที่เป็นคนตัวใหญ่กล้ามเนื้อเยอะมือใหญ่แรงเยอะการออกแรงเพียงเล็กน้อยสำหรับผู้ใหญ่ก็อาจกลายเป็นการทำร้ายที่รุนแรงมากสำหรับเด็ก9ขวบได้ซึ่งโค้ชโป้ก็จำนนด้วยเหตุผลนี้ยอมรับว่าตนอาจจะลืมนึกถึงน้ำหนักมือของตัวเองเมื่อเทียบกับตัวเด็กและยอมรับความผิดว่าตนทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบจริงๆพร้อมทั้งยกมือไหว้ขอโทษยอมรับว่าสิ่งที่ทำไปนั้นผิดจริงเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจและตนขาดสติการยับยั้งคิดจริงๆซึ่งหลังจากเหตุการณ์ตนก็เดินทางไปแสดงตัวที่สน.แล้วเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้คิดจะหลบหนีในช่วงท้ายของรายการครับโค้ชโป้ได้มีการกล่าวขอโทษคู่กรณีอีกครั้งโดยระบุว่าตนสำนึกผิดและยอมรับกับการกระทำทุกอย่างโดยไม่มีข้อแก้ตัวซึ่งขณะนี้ตนได้รับบทลงโทษทางสังคมอย่างหนักหนาสาหัสยิ่งกว่าโทษทางกฎหมายเนื่องจากลูกค้าจำนวนมากยกเลิกการจ้างงานทำให้ตนเกิดความเครียดและกังวลว่าจะไม่สามารถประกอบอาชีพหารายได้เลี้ยงตัวเองได้อีกต่อไปโค้ชโป้นะครับยกมือไหว้แล้วก็ถึงกับร่ำไห้กลางรายการพยายามขอเจรจากับคุณโรสแม่ของผู้เสียหายโดยระบุว่าไม่อยากให้เรื่องราวบานปลายไปถึงชั้นศาลเพราะเกรงว่าจะมีประวัติติดตัวซึ่งอาจจะส่งผลกระทบไปถึงอนาคตหากตนมีลูกจึงอยากขอโอกาสแก้ไขตัวและไกล่เกลี่ยให้จบเรื่องเพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่และกลับไปเป็นโค้ชที่ดีทางคุณโรสแม่ของเด็กครับได้กล่าวตอบโต้ไปว่าหากวันหนึ่งโค้ชมีลูกจริงๆจะเข้าใจความรู้สึกของคนเป็นแม่ซึ่งแม้บาดแผลทางกายของเด็กจะจางหายได้แต่บาดแผลทางจิตใจนั้นประเมินได้ยากว่าจะต้องใช้เวลาเยียวยานานเท่าใดขณะที่พี่หนุ่มกรรชัยครับก็ได้ช่วยเจรจาโดยชี้แจงให้โค้ชโป้เข้าใจสถานการณ์ว่าการตัดสินใจยอมความในขณะนี้อาจเป็นไปไม่ได้เพราะผู้เสียหายไม่ได้มีเพียงคุณแม่เพียงคนเดียวแต่ยังมีคุณพ่อของเด็กอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นหลานชายที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยจึงจำเป็นต้องให้เวลาผู้เสียหายกลับไปปรึกษาหารือกับครอบครัวและทนายความเสียก่อนในช่วงท้ายโค้ชโป้ได้กล่าวฝากข้อคิดถึงสังคมว่าขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติอย่าใช้อารมณ์เหนือเหตุผลโดยเฉพาะผู้ที่มีชื่อเสียงต้องระวังเรื่องอีโก้เพราะหากวันหนึ่งพลาดพลั้งอาจทำให้ชีวิตพังทลายเหมือนที่ตนกำลังเผชิญซึ่งสุดท้ายคุณโรสยืนยันคำเดิมว่าขอนำเรื่องกลับไปปรึกษาทนายความก่อนตัดสินใจดำเนินการขั้นต่อไป อย่างไรก็ตามครับหลังจบรายการหลายคนก็ออกมาแสดงความเห็นมากมายครับไม่ว่าจะเป็นตอนทำไม่คิดแม่อย่าไปยอมนะครับเอาให้ถึงที่สุดอีกคอมเมนต์บอกว่ากับเด็กยังไม่มีสติยั้งคิดหยาบคายลงไม้ลงมือต้องดำเนินคดีเท่านั้นค่ะอีกคอมเมนต์บอกว่าดูแล้วยังแยกไม่ออกจริงๆว่าแสดงอาการแบบนี้มันคือคนที่สำนึกผิดหรือคนที่กำลังกลัวมีคดีกันแน่อีกคอมเมนต์บอกว่าใช้แต่กำลังลองใช้ครีมดูบ้างดูหน้าสิและอีกคอมเมนต์ครับบอกว่าไม่อยากมีคดีติดตัวแต่สร้างแผลติดในใจเด็กตลก